สวัสดีครับช่องบ่าวจักร์ตลอดพากินพาเที่ยวนะครับตอนนี้ผม อยู่ที่วัดอรุณนะครับ ของวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนี่ยครับนักท่องเที่ยวมากันเยอะมากเลยนะครับบรรยากาศเต็มไปหมดเลยนะครับที่ประตูทางเข้านะครับ นี่ครับ บรรยากาศภายในวัดนะครับ
ถ่ายกับใครล่ะใครถ่าย
เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศด้านในนะครับ นะครับนักท่องเที่ยวเยอะนะครับวันนี้นะครับ งานลอยกระทงเพิ่งหมดไปเมื่อวานนะครับแต่นักท่องเที่ยวยังเยอะเหมือนเดิมนะครับที่วัดอรุณนะครับ มากันเต็มหมดนะครับ นะครับ เต็มทุกซอกทุกมุมเลยนะครับวัดอรุณนะครับ เจ้าต่างชาติทั้งนั้นส่วนมากนะครับ นี่ครับแต่งชุดไทยมาถ่ายรูปกันเต็มหมดนะครับ ไกลๆก็อยากมานะครับวัดอรุณนะครับมาถ่ายรูปสวยนะครับถ่ายรูปคู่กับพระปรางนะครับ นะครับ เยอะจริงๆนะครับ นะครับ มาเช็คอินมาถ่ายรูปกันเต็มไปหมดนะครับ นะครับ บรรยากาศเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับเยอะจริงๆนะครับ มุมไหนจุดไหนก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ วันนี้วันหยุดด้วยนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปด้านในนะครับด้านในบริเวณพระปรางนะครับ พระปรางวัดอรุณนะครับด้านในนี้จะมีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับมาถ่ายรูปกันนะครับ แต่งชุดไทยมาถ่ายรูปกันนะครับคู่กับพระปรางนะครับ นะครับ บรรยากาศฝนจะตกยังไงนักท่องเที่ยวก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ นะครับมาถ่ายรูปมาเจ็บฟรีกันเต็มไปหมดนะครับ นะครับเยอะทุกซอกทุกมุมเลยนะครับบนบริเวณพระปรางก็เต็มไปหมดนะครับทั้งด้านล่างด้านบนนะครับ เยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเวียนด้านล่างก่อนนะครับเวียนชมบรรยากาศด้านล่างก่อนนะครับนะครับ
啊，杨向阿玲。
งานลอยกระทงเพิ่งหมดไปเมื่อวานนะครับที่วัดอรุณจัดใหญ่โตมากนะครับนักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับเมื่อวานเป็นวันสุดท้ายนะครับ วันนี้ก็เยอะนะครับนักท่องเที่ยวนะครับดูเลยครับบรรยากาศนะครับ บริเวณรอบปรางด้านบนนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับมุมไหนมุมไหนเยอะหมดนะครับ แต่งชุดไทยมาถ่ายรูปกันเต็มนะครับ นะครับด้านล่างก็ใช่นะครับ นะครับ มุมไหนซอกไหนก็เต็มไปหมดนะครับ นักท่องเที่ยวแต่งชุดไทยมาถ่ายรูปกันเต็มนะครับ วัดอรุณบริเวณพระปรางเหมือนสวรรค์นะครับเหมือนสวรรค์ของนักท่องเที่ยวเลยนะครับนี่ครับ เหมือนเมืองสวรรค์เลยนะครับ ชุดไทยทางนั้นนะครับส่วนมากนะครับ นะครับฝั่งนี้ก็ใช่หมดนะครับชุดไทยทั้งนั้นนะครับ เยอะจริงๆนะครับ ชาวต่างชาติเยอะมากเลยนะครับวันนี้นะครับ นะครับมุมไหนมุมไหนก็ใช่หมดนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ด้านบนด้านล่างเลยนะครับ เนี่ยครับสวรรค์ของนักท่องเที่ยวนะครับสวรรค์ของเมืองไทยนะครับ วัดอรุณนะครับบริเวณพระปรางนะครับเปรียบเหมือนสวรรค์เลยนะครับ นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ ถ่ายรูปกันเต็มไปหมดนะครับ มุมไหนๆก็มีแต่นักท่องเที่ยวนะครับ แต่งชุดไทยมาถ่ายรูปกันเต็มไปหมดนะครับ นะครับมุมนี้ก็เต็มไปหมดนะครับ ทางด้านล่างด้านบนนะครับ
เอาชุดขายพามมาเดิน
นะครับมุมนี้ก็เยอะนะครับ ด้านล่างนี่ก็ใช่หมดนะครับ นะครับฝั่งนี้ก็เต็มนะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ นักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยนะครับ วันก่อนก็มีงานนะครับ วันที่สิบห้าสิบหกนะครับลอยกระทงนะครับ ผมจะพาชมบรรยากาศด้านบนนะครับบริเวณพระปรางค์ด้านบนนะครับ นี่ครับบรรยากาศด้านบนนะครับนักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับชุดไทยทางนั้นนะครับมาถ่ายรูปกันนะครับนี่ครับ ก็จบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ